สิต้มหน่อไม้ สิเฮ็ดซุปหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่แม่น้อยซื้อมาจาก คิดก่อน ซื้อมาจากจันทบุรี บ่แม่นเชียงใหม่พี่น้อง แม่น้อยลืมไปหลายหม่องหลาย แม่น้อยก็หลงเนาะ ว่ามันสิไปทั่วประเทศไทยเอาโลดไปรอบนี้ ซื้อมาจากจันทน์ค่ะ หน่อไม้แห้งนะคะ แม่หน่อไม้ฝอยแห้งของจันทบุรี ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ แล้วเอามาตากเพิ่มนะคะ กำลังต้มน้ำนี่ค่ะ หน่อไม้แห้งนะ จะต้มแล้วก็จะทำซุปหน่อไม้ แล้วก็จะทำหมกหน่อไม้ใส่ตู้เย็นไว้ หิวบ่ได้เฮาก็จกขึ้นมากินนะ เฮาเฮ็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กำลังต้มน้ำอยู่จ้ะ นี่ค่ะ กำลังต้มน้ำให้เดือดนะ รอสักครู่ ของแห้งนี่เฮาคิดว่ามันได้หน่อย บ่แม่นเด้ค่ะ เวลาต้มลงไปแล้ว เวลาเฮาเอามาคืนสภาพเดิมนะ มันได้หลายเด้ค่ะ แม่น้อยก็จะบ่หมดดอกค่ะ เอาประมาณนี้ ที่เหลือแม่น้อยก็จะเหลือไว้ เพราะว่ามันสิหลายเกิน เฮาก็สิกินหลายเมนูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ทางร้านเขาบอกว่าเป็นหน่อไม้ป่านะคะ เป็นหน่อไม้ป่าที่เขาซอย โอ้ เขาต้องเป็นโรงงานค่ะพี่น้อง คันเขาเฮ็ดออกมาเส้นได้งามเสมอกันปานนี้ เอ้า ลืมไปว่าเพื่อแม่ปูนำ สรุปก็หมดคือเก่าล่ะพี่น้อง ลืมไปว่าสิเฮ็ดเพื่อแม่ปู เนี่ยค่ะ เฮาเห็นหน่อไม้สีดำๆ บ่ต้องย้านค่ะ มันเป็นสารในหน่อไม้นะคะ เหมือนแม่น้อยตากแห้งมา มันจะเป็นดำๆ มานะคะ พอเฮามาลวกแล้วต้มแล้วมันก็จะเป็นสีหน่อไม้คืนค่ะ นี่ เป็นหน่อไม้ป่านะคะ ของจันทบุรี แม่น้อยซื้อมาแค่ครึ่งกิโล เขาขายกิโลละ 1,000 นะคะ แบบตากแห้ง แม่น้อยซื้อมาแค่ครึ่งกิโล 500 บ่กล้าซื้อมาหลาย เพราะว่าสิซื้อเอามาลองเบิ่งก่อน แล้วถ้าว่ามันนั่นโอเค แล้วเจ๊เอื้อยลาวไปจันทน์บ่อย เพราะว่าลาวเฮ็ดปุ๋ยขายให้กับเมืองจันทน์เนาะ ทางฟากฝั่งตะวันออกเขาก็รับปุ๋ยจากเราไปขายอยู่แล้วนะคะ มีบริษัทเขาสั่งอยู่แล้ว เวลารถไปส่ง หลานชายแม่น้อยไปส่งปุ๋ย ก็ให้หลานชายแม่น้อยซื้อกลับมาให้นะคะ เดี๋ยวส่งมาให้แม่น้อยทีหลังเนาะ เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งว่าเฮาต้มแล้ว คืนสภาพแล้วจะสวยงามบ่ เห็นบ่ จากดำๆ สีไม่น่ากินเริ่มเป็นสีหน่อไม้แล้ว แม่น้อยสิต้มไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ ให้มันเปื่อย เพราะอันนี้เป็นหน่อไม้แห้ง ต้องให้มันคืนสภาพ ให้มันนิ่มนั่นนะคะ บ่มันเปื่อย ต้มให้มันนิ่มก่อน แล้วก็จั่งสิใส่น้ำยานางนะคะ ไม่ล้างน้ำนะคะ เพราะว่าแม่น้อยจะเอาแบบว่าให้มีรสชาติหน่อไม้ด้วยนะ บ่ต้มให้มันจืดนะคะ จะยังไม่ทำให้มันจืดนะ เพราะว่ามันไม่อร่อยหน่อไม้ถ้ามันจืดไปนะคะ เนี่ย หน่อไม้เราก็คืนชีพแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาไปรินน้ำออกนะคะ รินน้ำทิ้งก่อน เสร็จสรรพ นี่เลย ใส่น้ำย่านางของเราลงไป เบอร์พี่น้อง นี่น้ำยานางที่แม่น้อยปั่นไว้เนาะค่ะ วิธีต้มยานางแห้งที่ตากมา แล้วก็ปั่นแล้วก็เก็บยังไง ทำให้ดูแล้วนะคะ ในนี่มีข้าวเบือพร้อมเรียบร้อยนะคะ เปิดไฟต้มใส่น้ำยานางก่อนค่ะ น่าจะน้อยไป เดี๋ยวแม่น้อยไปเอาน้ำยานางมาเพิ่มอีกก่อนค่ะ เนี่ยเราก็จะต้มใส่น้ำยานางต่อนะคะ โอเค น้ำยานางเข้มข้น ไปดูวิธีทำได้นะคะ ลงไว้ให้แล้วในหมวดหลากหลายความรู้นะคะ ยานางแห้งตากมาก็จะประมาณนี้ แม่น้อยรู้สึกว่าติดใจน้ำยานางแห้งแบบนี้มากกว่านะ แล้วก็ใส่ผักขะแยงเข้าลงไปค่ะ แม่น้อยไปล้างมาแล้วนะคะ ไม่ได้แช่น้ำนะคะ แค่ล้าง เดี๋ยวมันก็คืนชีพค่ะ ใส่พอดีประมาณกับหน่อไม้พอดีกะเอานะคะ เราก็จะต้ม แล้วเราก็จะซุป สวยงามนะคะ หาแนวคนก่อน นี่เด้ หอมห่วยห่วยนี่ หน่อไม้แห้ง ต้มใส่ย่านางแห้ง วิธีเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกหมดแล้วเนาะ นี่ ไม่น่ากินมันจะไปไหนนี่ พุ่นนะ อ่อนอ้วยสวยอยู่บาดนี่ อุ้ย อ่อนดีคือหยังเด้อ บ่ได้ตั๋วเด้อ เห็นจังสีแนมเบิ่งว่ามันแข็งบ่แข็งเลยจ้ะ แม่น้อยสิสั่งมาเพิ่มค่ะ โอ้ย หอมอวยสวยอยู่ มื้ออื่นจังสิซุป จังสิหมกหน่อไม้นะจ๊ะ ทำให้ดูว่าหน่อไม้แห้งคืนชีพ นี่เห็นบ่ นี่ นี่คืออะไร นี่คือผักขะแยง ย่านางแห้ง มันสีเขียวกว่าแป้ง กว่าแบบผงเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นน้ำมันบ่ พุ้นน่ะ เขียวรัวๆ อยู่เว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารังสรรค์เมนูให้ดูนะ ซุปหน่อไม้ใส่งาบ้านๆ นะคะ ไม่ใส่ปลา ไม่ใส่อะไร อยากรู้กดติดตามไว้เลยจ้า